บททบทวนธรรมวันศุกร์
บททบทวนธรรมคือปัญญาพาพ้นทุกข์ที่สร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกที่สุดในโลก เป็นคัมภีร์ชีวิตพาพ้นทุกข์กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกโดยอาจารย์หมอเขียว ด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หนึ่งร้อยสอง ทำตามจริงที่เป็นไปได้จริง ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ หนึ่งร้อยสาม ทุกข์ย่อมไม่ตกถึงผู้ที่เข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง หนึ่งร้อยสี่ ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะเอาทุกข์มาแต่ไหน หนึ่งร้อยห้า ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรม จะไม่ทำชั่ว จะทำแต่ดี ผู้ที่ไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม จะทำชั่ว หนึ่งร้อยหก ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะยังโง่อยู่ ชั่วอยู่ ทุกข์อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด กลัว ชั่ว ทุกข์ คือโง่ หนึ่งร้อยแปด กรรมคือความจริง ความจริงคือกรรม เชื่อชัดเรื่องกรรม คือเชื่อชัดความจริง เชื่อชัดความจริง จึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ หนึ่งร้อยเก้า ความเข้าใจ เชื่อ และชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง เป็นรหัส เป็นปัญญาที่จำเป็นที่สุด สำคัญที่สุด มีฤทธิ์ที่สุดในการดับทุกข์ ในการคลายความยึดมั่นถือมั่น ในการเข้าสู่ความผาสุกที่แท้จริง วิบากต้องรับ กิเลสต้องล้าง พุทธะจึงจะเกิด หนึ่งร้อยสิบ ความเข้าใจความเชื่อและชัดเรื่องกรรมเท่านั้น จึงจะคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นทุกข์ ส่วนความเข้าใจ เชื่อ ชัดเรื่องกรรม ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นสุข หนึ่งร้อยสิบสอง สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่กว่าการเอา หนึ่งร้อยสิบสาม สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ สุขสบายใจที่สุดในโลก เป็นสุขที่สุขที่สุดในโลก หนึ่งร้อยสิบสี่ คุกที่แท้จริงคือกิเลส เป็นทุกข์ตัวแท้ที่คอยกักขังความทุกข์และความชั่วในใจคน หนึ่งร้อยสิบห้า ทำดีเต็มที่ทุกครั้งก็ชนะทุกครั้ง หนึ่งร้อยสิบหก ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือ ชนะโง่ ชนะชั่ว ชนะทุกข์ในใจเรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตอนหน้าไม่รู้ ตอนนี้สู้ไม่ถอย สู้กิเลสอย่างรู้เพียรรู้พัก หนึ่งร้อยสิบแปด ทุกอย่างล้มเหลวได้ แต่ใจล้มเหลวไม่ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปัญหาคือ เครื่องมือฝึกใจที่ดีที่สุดในโลก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปัญหาไม่เคยหมดไปจากชีวิตของเรา มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่หมดไปจากใจของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โจทย์ทุกโจทย์ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ เป็นเครื่องมือฝึกจิตของเราให้เป็นสุขอย่างถูกต้องตามธรรม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สิ่งใดที่เหมือนจริง แต่คิดพูดทำตามแล้วทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นไม่จริง แต่สิ่งใดที่เหมือนไม่จริง เมื่อคิด พูด ทำตามแล้วพ้นทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นจริง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจอผัสสะไม่ดีได้โชคสามชั้น คือได้เห็นทุกข์ ได้ล้างทุกข์ และได้ใช้วิบาก ได้ใช้วิบากกรรมที่ไม่ดี ร้ายนั้นก็จะหมดไป ดีก็จะออกฤทธิ์ได้มากขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกิดเป็นคนต้องฝึกยิ้มรับสิ่งดีสิ่งร้ายด้วยใจที่เป็นสุขให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่าด้วยการไม่ลดกิเลส หนึ่งร้อยยี่สิบหก คุณค่าและความผาสุกของการเป็นคน คือการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แก้ปัญหาทุกข์ของชีวิตเราได้ ก็จะสามารถช่วยแก้ทุกข์ของผู้อื่นได้ ผู้ที่พ้นทุกข์เท่านั้นจึงจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ ทำความผาสุกที่ตน ช่วยคนที่ศรัทธา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าเราสอนเขาให้ดีขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องสอน แสดงว่าณเวลานั้นเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา ก็ให้สัตบุรุษของเขา หรือให้ทุกข์ของเขาสอนแทน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อย่าไปเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น เพราะถ้ามัวเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น มันเป็นวิบากร้ายต่อตนเอง ต่อผู้อื่น หนึ่งร้อยสามสิบ อย่าแบกชีวิตคนอื่น อย่าทำผิดหน้าที่ อย่าทำเกินหน้าที่ ถ้าเขาไม่ฟังเรา ให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น ให้เขาทำอย่างที่เขาต้องการจะทำ ปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ถ้าเราได้พยายามบอกแล้ว สอนแล้ว เตือนแล้ว แต่เขายังไม่ฟัง เราสอนเขาไม่ได้ แปลว่า การสอนเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา หน้าที่เราคือทำเต็มที่เต็มแรง อย่างรู้เพียรรู้พัก แล้วปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าชนะความโกรธ กลัวเป็น กลัวตาย กลัวโลก เร่งผล กังวลได้ อย่างอื่นง่ายหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่ทำงานลงตัวตลอด ไม่มีปัญหาใดๆ คือคนที่ซวยที่สุดในโลก หนึ่งร้อยสามสิบสาม อุปสรรคและปัญหา คือชีวิตชีวา